เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยนะคะ หนึ่งในนักฟุตบอลที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ แต่ทำไมกันนะคริสเตียโนโรนัลโดถึงเป็นคนที่เอ่อมีทั้งคนรักแบบสุดๆ แล้วก็มีคนที่ไม่ชอบแบบชัดเจนมากๆเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันค่ะ ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกที่มันซับซ้อนขนาดนี้จากข้อมูลที่เรามีกันนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเอ่อหายากนะที่จะมีคนคนเดียวเนี่ยสามารถกระตุ้นอารมณ์ที่มันต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้ มีทั้งแบบโอ้โหคลั่งไคล้มากๆ แล้วก็มีความรู้สึกต่อต้านที่แรงมากๆเหมือนกัน
งั้นเรามาเริ่มจากมุมที่คนพูดถึงบ่อยสุดก่อนเลยดีไหมคะ เรื่องบุคลิกภาพของเขาที่หลายคนจะมองว่าค่อนข้างจะหยิ่ง หรือว่าอีโก้สูงอะไรแบบนั้น
อ๋อครับครับ
เราจะเห็นภาพชินตาใช่ไหมคะ อย่างท่าดีใจเอ่อท่าสู้นะคะ
ใช่เลยครับท่าสู้นี่แหละ
แล้วก็มีการถอดเสื้อโชว์กล้าม หรือบางทีก็แสดงออกทางสีหน้าชัดเจนเลยเวลาแบบไม่พอใจในสนาม หรือแม้แต่คำพูดที่เขาชอบพูดว่าตัวเองเก่งที่สุด อะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ ภาพลักษณ์ตรงนี้ก็ก็เห็นกันบ่อยๆ แต่ว่าคือสิ่งที่น่าคิดตามก็คือ ไอ้เส้นแบ่งระหว่างความมั่นใจในตัวเองมากๆ ซึ่งอันนี้มันจำเป็นนะสำหรับนักกีฬาระดับโลกกับคำว่าหยิ่งเนี่ยมันมันบางเหมือนกันนะ แล้วการตีความมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนด้วย
อืม ค่ะ
คือต้องไม่ลืมว่าความมั่นใจแบบนี้แหละครับ ที่มันผลักดันให้เขาไปถึงจุดสูงสุดได้
แล้วประเด็นเรื่องการเปรียบเทียบกับลิโอเนลเมสซี่ล่ะคะ อันนี้มีผลเยอะไหมคะที่คนหนึงดูเปิดเผย อีกคนดูเงียบๆถ่อมตัวกว่า
โอ้โห มีผลมากเลยครับ การมีคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วบุคลิกต่างกันสุดขั้วแบบเมสซี่เนี่ย มันทำให้เกิดการแบ่งข้างกันไปโดยปริยายเลย แฟนบอลก็มักจะเลือกข้าง แล้วบางทีการชอบคนหนึ่งมันก็เอ่อมาพร้อมกับไม่ชอบอีกคนหนึ่งไปเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
สื่อเองก็มีส่วนสำคัญนะครับในการแบบตอกย้ำภาพความแตกต่างตรงนี้ให้มันชัดขึ้นไปอีก การตีความมันมันสำคัญอีกแล้ว คือความกระหายประตูความทะเยอทะยานจะทำลายสถิติเนี่ย มันมองได้ว่าเป็นแรงผลักดันสู่ความเป็นเลิศก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัวก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะให้ค่ากับอะไรมากกว่ากัน
ระหว่างความสำเร็จส่วนตัวกับภาพรวมของทีมอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
โอเคค่ะ นั่นก็เป็นมุมมองที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน ทีนี้เราลองขยับไปดูมุมที่มันลึกกว่านั้นหน่อยดีไหมคะ มีแนวคิดเรื่อง Tall Poppy Syndrome หรือปรากฏการณ์ที่แบบไม่ชอบคนที่เด่นเกินไป อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคะ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือมันเป็นเอ่อเหมือนธรรมชาติอย่างหนึ่งของคนบางกลุ่มที่จะรู้สึกอิจฉา หรือไม่สบายใจ เวลาเห็นใครบางคนประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็แบบแสดงออกชัดเจน โดยเฉพาะถ้าคนนั้นดู perfect เกินไป
อืม ค่ะ
อย่างโรนัลโดเนี่ย ทั้งเก่งทั้งรวยหน้าตาดีมีชื่อเสียง คือมันเข้าข่าย poppy ที่มันสูงเด่งจนคนอื่นอาจจะอยากดึงลงมาหรือพยายามหาข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ เพื่อลดทอนความสำเร็จของเขา อะไรทำนองนั้นครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกับว่าความสำเร็จที่มันเปิดเผยมากๆของเขา มันไปกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในใจคนได้เหรอคะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อภาพลักษณ์ของเขาคือฮีโร่ที่สร้างตัวเอง คือมาจากการฝึกหนักมีวินัยมากๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะไปขัดกับค่านิยมของบางคนที่อาจจะชอบฮีโร่พรสวรรค์ที่ดูเหมือนเก่งมาตั้งแต่เกิด หรือคนที่ให้ค่ากับความถ่อมตัว มากกว่าความทะเยอทะยานที่แสดงออกชัดเจนแบบโรนัลโด
อ๋อ คือความพยายามที่เห็นได้ชัดของเขา อาจจะถูกมองว่าเป็นการโอ้อวดไป
ก็ก็เป็นไปได้ครับในสายตาบางคน
แล้วเรื่องแบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น ล่ะคะ การที่เขาแบบสร้างตัวตนเป็นแบรนด์การค้าที่แข็งแกร่งมากๆเลย มันส่งผลต่อความรู้สึกของคนดูไหมคะ
มีส่วนแน่นอนครับ การที่โรนัลโดไปหนุนหน้ากว่านักฟุตบอล คือเป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วเนี่ย มันทำให้แฟนบอลบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะเอ่ออนุรักษ์นิยมหน่อย รู้สึกว่าความเป็นการค้ามันเข้ามาปะปนกับความบริสุทธิ์ของเกมฟุตบอลมากไป
เหมือนเกมกีฬากลายเป็นเครื่องมือการตลาดไป
ประมาณนั้นครับ ซึ่งอาจจะทำให้ความรู้สึกผูกพันกับตัวนักเตะมัน มันลดลงไปบ้าง
และแน่นอนว่าสื่อก็มีบทบาทเยอะเลยใช่ไหมคะ ในการสร้างภาพลักษณ์พวกนี้
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ สื่อก็มักจะชอบเรื่องราวที่มันมีความขัดแย้ง มีดราม่าหน่อยๆ การเปรียบเทียบกับเมสซี่ การเลือกเสนอภาพหรือคำพูดบางส่วนที่มันตอกย้ำภาพคนหยิ่งหรือเห็นแก่ตัวเนี่ย มันย่อมทำให้เรื่องราวน่าสนใจขายได้ดีกว่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ส่งผลต่อการรับรู้และความคิดเห็นของคนในวงกว้างมากๆเลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ โอ้โห เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ถ้าผู้ฟังชื่นชอบการเจาะลึกข้อมูลแบบนี้ ที่เราพยายามนำเสนอข้อมูลเชิงลึก ซึ่งรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ด้วย เอ ไอ นะคะ เพื่อให้เข้าใจประเด็นต่างๆ ได้รอบด้านมากขึ้น แบบที่อาจจะหาไม่ได้จากที่อื่นทั่วไป ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยความรู้สึกไม่ชอบคริสเตียโนโรนัลโดมันมันไม่ใช่เรื่องผิวเผินหรือมีสาเหตุแค่ข้อเดียวเลย แต่มันเป็นการผสมผสานกันของหลายปัจจัยมาก ทั้งบุคลิกที่เขาแสดงออก การตีความที่หลากหลายมากๆของผู้คน ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาและสังคมอย่าง ไอ้ Tall Poppy Syndrome ที่ว่า
ค่ะ
อิทธิพลของการสร้างแบรนด์ส่วนตัว แล้วก็บทบาทของสื่อที่ร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ต่างๆ ขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าแค่ผลมาในสนามฟุตบอลเยอะเลยครับ
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายกันด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงแล้วกันนะคะว่าปรากฏการณ์ของโรนัลโดเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับวิธีที่สังคมเรามองความสำเร็จ ความทะเยอทะยาน แล้วก็ภาพลักษณ์ของคนดัง ๆนะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างความมั่นใจในตัวเอง กับความหยิ่งยโสเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ในสายตาของพวกเรากันค่ะ